เป้ยืนใกล้ลูกค้ามาก ยืนให้พอดีมือ
มันต้องเหยียบไว้ไงอาจารย์
อ๋อได้
มันหมุน
เอานี่คือหวีใหญ่ไหมหวีโต้ก็ได้นะหวีใหญ่ก็ได้ได้หมด มีมันห้อยมาตัดออกก็ได้นะ
จันวินเทจ ไม่ใช่
มีวินเทจเอาอีโต้วินเทจ
โต้ ถึงได้หวีอีโต้มาไงตอนสั่ง
ให้ถึงเที่ยง
นี่แหละอาจารย์จะออกแล้วเหรอ
ปลายหวีขึ้นสูงตอน ให้อยู่ประมาณนี้ถึงหัวแล้ว
อ๋อ
เปิดเครื่องออก มันจะได้ชินเวลาเราออกข้างนอก
ผมพี่เปอร์มากเลยค่ะ
อ่ะ ทำนี้
มันต้องกดหวีเข้าไปหวีตั้งธรรมชาติเลย วาง ตอนนี้มันก้มไม่ได้ ถ้าตัดหวีลูกค้าต้องก้ม
วาง วางนี้เลยเหรอ
ได้วางนี้ ชนที่ตูดเรามันจะเชื่อไม่ได้ หรือว่าถ้าเราถ้าเราวางระดับนี้ได้เราก็ยืนได้ ให้ให้ดูกรอบมันชัดเจนความสูงแต่มันกินยังไงด้วย ยังไงครับช่างแบงค์ครับ แบงค์วินเทจ ได้กี่หัวแล้วเนี่ย ปล่อยเข้ามุมอย่างเดียวเลยครับ
จะสามหัวแล้วจ้ะ
ให้ครบสิบหัวเลยหัวละร้อยก็พันหัวละวัน
จันสองนาที
หืม
สองนาที
ไม่เป็นไร ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบเดือนพฤศจิกายน นะสองห้าหกเจ็ดเป็นวันสุดท้ายของการเรียนภาคทฤษฎีพื้นฐานของเรานะพรุ่งนี้จะเป็นการออกหน่วยภาคปฏิบัติ นะครับที่หมู่แปดหมู่เก้าตำบลจริม นะครับพรุ่งนี้ก็เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงออกตัดผมจริงเลยนะ นะครับอันนี้คือหลักสูตรเสาร์อาทิตย์นะครับอาจจะมีจันทร์ถึงศุกร์เข้ามาเพิ่มก็คือหมายถึงว่าวันพุธเพิ่มเข้ามา เวลาออกหน่วย นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบของอำเภอท่าปลา นะครับ ถ้ารุ่นถัดไปถ้าใครอยากเรียนก็ ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามก่อนได้เลย ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า นะครับรับจำนวนจำกัดแค่หกท่านนะครับ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็จะแจ้งอีกทีนึง นะ นะครับรับรองเป็นแน่นอนครับตัดเป็นแน่ๆนะ นะเพราะนักเรียนไม่เยอะ ใครตัดไม่เป็นไม่ให้กินข้าววันนี้ เป้ได้กี่หัวแล้ว